เสียงดีเกิน
ไม่กลับเลยเว้ย
แมงเข้าห้าวาไปสิบวา
เออ
เอาไปอีกไปอีก ผมวิ่งอะไรชาตินั้นวะ เอาเอาเอา
อุ้ยอุ้ยอยากกระชากเยอะ
เอา เอาเอาเอา โอ้ยแบตหมดพอดี อัน ย้อนก่อนย้อนย้อนไอ้โฉมย้อนย้อนอย่าดึงนะ
ซ้าย
โฉมไอ้โฉมล่างมาล่างมาล่างมา มามามา ล่างมา ย้อนย้อนลูกย้อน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 
กลัวแล้วเนี่ย เส้นมันเล็ก
ทำไมเส้นเล็กจัง
พ่อบอกนะเอาขึ้นก่อนได้ไหม
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวมันสีกันขาดวิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้วเนี่ย จิกกิ้ง ไปอีกแล้ว
โดนแล้วนี่
ฮะเอาขึ้นก่อนปั่นขึ้นก่อน เอานะปั่นขึ้นก่อน ระวังสีกันขาด
แล้วไง
เห็นเริ่มมันโดนแล้วนี่
ไหนไหนเอามานี่มานี่ เอาเอากอไปไม่โดนแล้วพ้นแล้วเอา กอไปกอไปเอาขึ้นก่อนหัวหน้าขึ้นก่อน
เฮ้ยมันโดนเส้นไฟไม่รู้อ่ะ
ขึ้นหัวหน้าเขาดิ
สัมผัสได้เลยนี่
เอามานี่มานี่ลากมานี่ลากมานี่ก่อน ลากมานี่ก่อน หลุดยัง
ยังยัง
มาทางนี้ลูก เออหลุดแล้ว
ยังโดนอยู่เลย
เอาเอารอดรอดรอด
เกี่ยวโดนของมึงอยู่อ่ะ
รอดไปรอดไป
โดนของมึงอยู่อ่ะ
เอาหน้าเอาไป เอาไปเอาไปท้ายเรือเลย โดนจิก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 
สีแดงของใครเนี่ย ผม
เนี่ยยังโดนอยู่โดนแล้ว
เดี๋ยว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 มานี่ก่อนมานี่ก่อนเอามานี่มานี่เอาหน้าเอานี่เอามานี่มานี่มานี่กอขึ้นมาใส่นี่ก่อน เอารอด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 มานี่ทางนี้ทางนี้อ้อมไปทางเดิม อ้อมไปทางเดิมโอ้ยเละเละเละ
กูกลัวอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่หย่อนหย่อนถ้าหย่อนไม่เป็นไรเอาหน้าเอาไป ปลาอะไรวะ
ไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
อืม ดับเครื่องด้วย อืม จิกกิ้งจิกกิ้ง
มาพี่
อ้าว สวิงหลังตู้เย็นครับ
เอ้ยให้มันเห็นก่อนดิ อะไรวะเนี่ย
<laughs> ตายแน่นอนน้องเว้ยอย่างนี้ตายโอ้ยเบ็ดเล็กด้วย
ใจเย็นๆนี่
<laughs> ฮะโอ้ยเอามา <laughs> อยู่หลังตู้เย็นหลังตู้เย็น <laughs> ตลกบ่นี่หลังตู้เย็นอยู่ข้างหน้าเรือครับ อยู่หลังหน้าหลังตู้เย็นอ่ะ โอ้โหไปแล้วไปแล้วโอ้ย
ต่อล็อก
ขาดไปแล้วหนึ่งที ก็อันนี้เอาใจเย็นกับมันเอาสายมันเล็ก หนักหนักเหมือนตัวนั้นปะ
อืม
ฮะ
ต่อล็อก
ขาดไปแล้วหนึ่งที ก็อันนี้เอาใจเย็นกับมันเอาสายมันเล็ก หนักหนักเหมือนตัวนั้นปะ
อืม
ฮะ
แรกหนักกว่า
เหรอ
ตัวนี้เบาวิ่ง
เออเราก็ประคองเอา
ถ้าเป็นเส้นใหญ่เลยหนูอัดเอาแล้วน่ะ
อืมประคองเอา
ลงไปเยอะกว่าเดิมอีกโอ้ยปวดแขน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวิงมือสวิงใจเย็นครับ
พร้อมแล้ว
มือสวิงใจเย็นให้เห็นปลาก่อน
จะวิ่งใจห้อนแล้ว
<laughs> เดี๋ยวไปพันสายเอ็นเขานะ <laughs> มือสวิงก็ใจร้อนเกินปลายังไม่เห็นตัวเลย เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอืม เดี๋ยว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  เอามันก็ต้องเก๊กธรรมดา จิกกิ้งจิกกิ้ง ตัวเหยื่อจิก
ขึ้นมาขี้เหม็นนี่ตกใจแล้วเนี่ย
ไม่รู้ดิ อะไรอะไรก็เกิดได้น่า มานี่แล้วเนี่ย แถมมานี่แล้วน่าจะยอมแล้วมั้งวะเบาหน่อยแล้วมั้ง
ยังหรอก
เออ
ยังตื้ออยู่เลย
อืมเดี๋ยวมันก็น่าจะขึ้นมาเบาบางแล้วล่ะมันแรงแต่ที่แรกอะไรปลาน่ะ
โฉมเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวขึ้นมา ดูไปพร้อมๆกันกับ เอฟ ซี ทางบ้านครับ
อุ้ย
วิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหเสียงดีเกิน
ไม่กลับเลยเว้ย
เสียงดีเกิน
ไม่กลับเลยเว้ย
แหมงเข้าห้าวาไปสิบวา
เออ
เอาไปอีกไปอีก ผมวิ่งอะไรชาตินั้นวะ เอาเอาเอา
อุ้ยอุ้ยอยากกระชากเยอะ
เอา เอาเอาเอา โอ้ยแบตหมดพอดี อัน ย้อนก่อนย้อนย้อนไอ้โฉมย้อนย้อนอย่าดึงนะ
ซ้าย
โฉมไอ้โฉม
โอ้
ล่างมาล่างมาล่างมา มามามา ล่างมา ย้อนย้อนลูกย้อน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 
เอ
อ่ะ
้
โอ
ย
้
ติดแค่นิดเดียว
ย เออ จับหางจับหาง
ติดแค่นิดเดียว
จับหางเดี๋ยวปลดไอ้นี่เข้าไปก่อน
เอ้ย
เดี๋ยวชิม ขอชิม
นี่นี่นี่เอานี่นี่ก็ได้
อ่ะเอาชิมมา ระวังมันสะบัด ระวังมันสะบัดมันมีเบ็ด
ใจเสียเลยนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ดูดิเนี่ยเส้นของเขาเบลเลอร์เลย
ได้อยู่
ลุงหนูเส้นโอ้โห
โอเค
เอานิดเดียวอย่าคืนนะ
เอาเดี๋ยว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  ไปไป รอดตัวโอ้โห
หวานนะ
นี่ยกขึ้นยกขึ้นโฉมงาม
โฉมห้องโฉม โฉม
ข้าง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 
อืม
ข้างเออ อ้าวมือสวิง สไลด์หน่อยนี่เรียบร้อย ปับปับปับโอเค มันมันเฉียดท้องมาก่อนแล้วนี่นะเห็นไหม
มันน่าจะเฉียว
หน้าตรงท้องอ่ะ
มันน่าจะโดนก่อนแล้ว
มันตอนตอนที่ว่าตอนมันแทกไปแทกมามั้ง ว่าอยู่มันวิ่งขนาดนั้นโหย เฮ้ยเดี๋ยวหลุดมือ ปลาที่ตัว
โอ้ย หางแรก
พอๆกับตัวที่ปล่อยวันนั้นอ่ะ
อืม
วันนั้นก็ปล่อยอย่างนี้แหละสวิงตักไม่ได้ เส้นนิดเดียวไม่เอาแล้วต้องเปลี่ยนแล้วว่ามันเก๊กขี้เบ่งเลย
กลัวด้วยนะใหญ่กว่านี้อีกทีแรกอ่ะ
ศูนย์จุดหก มันไม่ไหวอ่ะมันเบาไปมันเล็กไป ต้องเล่น พี อี สองแล้วล่ะ
งั้นนะอัดขึ้นอัดขึ้นแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับโฉมงาม